เป็นปัญหาใหญ่แล้วก็ jadi gapo panggil tu? Jadi bersangat lo-lo ni. Jadi gempo kuat benar di segi satu dadah, yang kedua zina.
สถานการณ์การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นของตาแกะเรานะคะ อายุ 15 ถึง 19 ปีนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ จะมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นนะคะ จากที่เริ่มมีแค่ 10% แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงเกือบ 20% ค่ะ ตรงนี้ทำให้เรามองว่ามันเริ่มเป็นปัญหาสำหรับเราแล้วนะคะ
เป็นปัญหาใหญ่แล้วก็ jadi gapo panggil tu? Jadi bersangat lo-lo ni. Jadiว่าไง Jadi gempo kuat benar di segi satu dadah, yang kedua zina. ก็คือว่าเหมือนกับว่าไม่มีกฎหมายเลย แล้วเราอิหม่ามเราจะยอมหรือศาสนาอิสลามให้อยู่แบบนี้ตลอดไป ยิ่งวันยิ่งไป ยิ่งกำเริบเรื่องนี้ ถ้าเราเป็นผู้นำศาสนา หรือว่าผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่นก็แล้วแต่ ไม่ได้คิดเรื่องที่ว่าจะสกัดเรื่องนี้เลย ก็เราจะฝากกับใครศาสนา ความดีความงามเราจะฝากบนฝ่ามือของใคร ถ้าคนนี้คนนั้นต่างกัน มีแต่ดู มีแต่ฟัง ไม่ได้เอามาใส่ใจ ไม่ได้มาตั้งเป็นความคิด ว่าจะแก้ด้วยวิธีไหนกันแน่ อย่างแล้วแต่ถ้าคนนี้ทำได้สัก 50 สตางค์ คนนี้ทำได้ 50 สตางค์ ก็เป็น 1 บาท ถ้าไม่ต่างคนต่างไม่ทำ มันจะได้ที่ไหน มันจะได้ที่ไหน อันนี้เป็นจุดมุ่งหมายของตัวเองที่สุดๆ อยากจะได้ตรงนี้
อิหม่ามก็คือเป็นท่านหนึ่งที่เห็นความสำคัญตรงนี้นะคะ ก็ได้จัดตั้งโดยแนวคิดของท่านได้จัดตั้งกลุ่มอิหม่ามน้อย ซึ่งเป็นสายสื่อนะคะ สายสื่อระหว่างอิหม่ามผู้ใหญ่ไปสู่เยาวชนที่เป็นวัยรุ่นนะคะ ตรงเนี้ยเหมือนวัยรุ่นเขาอาจจะยังห่างเหินกับผู้ใหญ่อยู่ ตรงนี้อิหม่ามน้อยก็จะได้เป็นสายสื่อระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กค่ะ ตรงนี้ในส่วนของเรื่องของศาสนาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนๆด้วย โดยที่มีปัญหาอะไรอิหม่ามน้อยตรงเนี้ยไปปรึกษากับผู้ใหญ่ แล้วก็มาบอกต่อกับเพื่อนๆเขานะคะ
ที่คิดว่าจะฟื้นฟูจะพัฒนาหมู่บ้านให้ดีขึ้นตามหลักวาญิบของศาสนาอิสลาม เลยเราคิดหันมองไปที่เด็ก เราคิดว่าเด็กเยาวชนเป็นเด็กที่อ่อนโยนกว่า ธรรมดาอยู่แล้วก็คือเขาจะมีอายุนานกว่า แล้วก็การพัฒนามากกว่า แล้วก็หลังจากนั้นเรียกเด็กวัยรุ่นมาทุกคนอีกในหมู่บ้านว่าผมต้องการอย่างนี้นะ เพื่อให้พวกคุณดีข้างหน้า แล้วก็ลองปฏิบัติตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ตั้งแต่เยาว์ยังวัย อันนี้รู้สึกว่าเป็นการดี เป็นการอะไรอะเป็นประสบการณ์ตั้งแต่เด็กๆมา ฝึกเป็นการฝึกอย่างหนึ่ง พวกคุณจะว่ายังไง อันนี้ถามเด็ก เด็กก็ชอบ บางคนก็เสนอตัวขึ้นมา บางคนพ่อแม่เองก็ฝากลูกมาเลยว่า เอาช่วยลูกผมให้สักคนหนึ่งด้วย เพื่อการพัฒนาชีวิตเป็นขั้นตอนต่อไปในการดำเนินชีวิต ก็บอกหน้าที่การงานว่าคุณต้องอยู่อย่างนี้นะ อย่างน้อยๆคุณเองอย่าไปทำให้เขาดูนะ อย่าเป็นตัวอย่างให้เขาดู อันนี้เราต้องบรรยาย เราต้องให้เสริมความคิดให้กับเขา เสริมทักษะให้กับเขา เสริมอีหม่านให้กับเขาในทางดีๆ แล้วก็เราได้ป้อนในจุด 12 คน 12 คนนี้จะไปขยายต่อ เยาวชนของเรามีกี่คนในหมู่บ้าน อันนี้เป็นคนที่ขยายต่อจาก 12 ให้เป็น 100 ได้ ต่างคนผมว่าอย่างน้อยๆ คนหนึ่งให้ได้ 5 คนนะที่เป็นสายสื่อไปช่วยเด็กของเรา ไปช่วยเพื่อนของเราให้มันดีขึ้น การที่เยาวชนของเราอิหม่ามน้อยของเราอยู่วันนี้ก็อยู่ด้วยจิตใจอะไรวะเงี้ย จิตอาสาโดยตรง ความภูมิใจเนี่ยนะ ความภูมิใจธรรมดาคนเราอะทำงานด้วยจิตอาสาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เข้มแข็งถึง 100% นะครับ เพราะด้วยจิตอาสาจริงๆ แต่ว่าดีเท่าที่ควร โดยที่ว่าโดยใช้จิตสาธารณะอย่างเดียว แต่
ความภาคภูมิใจ
ความภาคภูมิใจรู้สึก ดูแล้วรู้สึกมีเป็นคุณค่ามากขึ้น
หลังจากเราได้เข้าร่วมโครงการนี้แล้วนะคะทำให้เรา ได้ทราบว่าที่เราทำมาค่ะก็คือเราจะเป็นแค่ฝ่ายให้อย่างเดียว ตรงนี้ค่ะทำให้เราได้ เปลี่ยนมุมมองค่ะเปลี่ยนแนวคิดของเราไปเลยว่า เราจะมาให้อย่างเดียวโดยฝ่ายเราอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะใช้แนวคิดที่ ของภูเขาน้ำแข็งนะคะที่ว่าเราจะมองแค่ปัญหาข้างบนของภูเขาน้ำแข็งอย่างเดียวไม่ได้แล้ว ในสิ่งที่แค่เรามองเห็นด้วยตาอย่างเดียวไม่ได้แล้วเราต้องไปดูข้างใต้ว่าข้างใต้เนี่ยคือมีอะไรบ้างที่ทำให้เกิดปัญหาที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ